เป็นไง เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ย ทำไมไม่เรียก ทำไมไม่สกัด พฤติกรรมชัดเจนเลยเนี่ย ฮะ เนี่ย พฤติกรรมชัดเจนเลย ทำไมไม่เรียกไม่สกัด ปล่อยไปได้ยังไงอย่างเงี้ย เวลาประชาชนธรรมดาธรรมดานี่เรียกเอา เรียกเอา โอ้โห เนี่ยเขาเรียกว่าพฤติกรรมอันควรเชื่อว่า หรืออันควรสงสัยว่าเมา หรือมีสิ่งผิดกฎหมายในรถเนี่ย พฤติกรรมแบบเนี้ย เนี่ย การตั้งด่านมันต้องตั้งจับแบบเนี้ย ไอ้พวกแบบเนี้ย จะมาตั้งจับประชาชนคนธรรมดาทั่วๆ ไปนี่มันไม่ควร เนี่ยมันควรจับไอ้พฤติกรรมไอ้แหกด่านอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม เฮ้ย รถคันนี้ไม่ใช่เหรอ
คันนี้แหละที่ไม่มี พ.ร.บ.
อ้าว แล้วไหนตามผู้ต้องหาเมื่อกี้อะ โอ้โห
ใช่ไหม จะเอาผู้ต้องหาหรือว่าแจ้งข้อหาเขายัง
แจ้งเรียบร้อย
สรุปตามผู้ต้องหาไม่ได้ครับ รถแห้วกลับมา รถเก๋งสีดำแหกด่านเมื่อกี้ เอาคันนี้แหละตาม แต่ตามไม่ได้ครับ กลับมาตัวเปล่า กลับมาตัวเปล่า